สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้เหรออะไรเอ อูเออหลิงอีซานอีซื่อเอี้ยงวะ ก็คือวันนี้เป็นวันแห่งความรักของคนจีนไงลืมแล้วหรือนะคะ บอกว่าให้จับตาดูให้ดี วันนี้เป็นวันชีซีนะคะ คืออะไรอะเอ เอาก็ที่วันนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่ดูก็คือวันนี้เป็นเทศกาลชีซีนะคะ เจ็ดทับเจ็ด ตามปฏิทินจีนนะ ก็คือจะเป็นวันที่หญิงทอผ้ากับอะไรนะ ชายชายเลี้ยงวัวป่ะ ใช่ไหม เขาจะมาเจอกันหนึ่งปีมีครั้งเดียวอ่ะ เออ หญิงทอผ้า น่าจะใช่นะ หญิงทอผ้ากับชายเลี้ยงวัวเป็นตำนานของเขา แล้วก็เลยถือว่าทุกวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะตามปฏิทินจีนเป็นวันแห่งความรัก และคนจีนรู้อยู่แล้วพี่เขาเป็นอีกหนึ่งชนชาติที่ค่อนข้างโรแมนต์โรแมนติก เห็นได้จากเจ้าบทเจ้าโครง เจ้าบทเจ้ากลอนนะคะ แล้วเขาก็จัดของขวัญชิ้นใหญ่ให้พี่หลิงน้องออมอีก เช่นเคยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาดูกันหน่อยว่าเขายังรักยังหลงลูกสาวบ้านเรามากแค่ไหน ยังหลงรักอยู่ค่ะนะคะ เต็มๆหนักๆกันไปเลยวันแห่งความรัก ก่อนจะไปตรงนั้นนะจ๊ะ ใครนะคะที่อยากจะช็อปนะ สินค้าอะไรเนื่องจากเทศกาลชีชีวันแห่งความรักใช่เหรอเอ เออ คนไทยเราก็ม่วนจอยไปกับเขาทุกเทศกาลแหละนะคะ ก็สามารถช็อปผ่านช่อง ATube ได้นะ สังเกตว่าตรงมุมซ้ายล่างจอถ้าใครดูผ่านเวอร์ชันคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กอะค่ะ มันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ ส่วนท่านไหนดูผ่านเวอร์ชันมือถือค่ะ ก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป A เอง มันจะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ปั๊บ หลังจากนั้นท่านก็เลือกจิ้มไปสักสินค้าใดสินค้าหนึ่ง เดี๋ยวมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานค่ะ พาท่านเชื่อมต่อไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee ง่ายๆ แค่นี้เองเลยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเปิดคลิปมามาดูพี่หลิงก่อนนะ พี่หลิงกับติ่มซำอะนะคะ พี่หลิงมีมีพูดอะไรออกมาด้วยเพื่อขายติ่มซำเนื่องในวันเทศกาลแห่งความรักอันนี้ด้วย มาฟังเสียงพี่หลิงกัน ฟังออกไม่ออกไม่รู้ แต่อยากให้ฟังเสียงพี่หลิงเวลาพูดภาษาจีนโอเคปะ มาค่ะ มาฟังพร้อมกันเลยค่ะ
亲爱的你们，转眼间已经是我们一起度过的第二个七夕了。虽然只过去了一年，但感觉我们已经互相陪伴了很久。无论发生什么，无论我在哪里，始终有你们在这里，带着鼓励和支持陪着我。你们的陪伴是我最珍视的礼物。今天我想借着这个特别的日子，和你们说一声七夕快乐。希望你们在这一天里能感受到我和稻香橙汁从家乡传来的温暖和味道。那是我对你们的思念，也是我们互相陪伴的承诺。在这个七夕，我把最真挚的祝福送给你们，愿你们在接下来的日子里拥有更多的幸福。我一直都在。
อ่า เป็นไงคะ พี่หลิงพูดอะไรเอ พี่หลิงบอกว่า ที่รักจ๊ะ อะไรประมาณนี้นะ นี่ใช้เสียงพี่หลิงแล้วเหรอ เออ ประหนึ่ง ประหนึ่ง ขอพากย์เป็นเสียงพี่หลิง ที่รักทุกคน เผลอแป๊บเดียวเราก็ได้มาฉลองเทศกาลวาเลนไทน์จีน ครั้งที่สองด้วยกันแล้วนะคะ แม้ว่าจะผ่านมาแค่หนึ่งปี แต่ก็รู้สึกเหมือนว่าพวกเรานะต่างอยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอด อืม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าหลิงจะอยู่ที่ไหน ก็ยังมีพวกคุณอยู่ตรงนี้ คอยให้กำลังใจและสนับสนุนเสมอ การได้มีพวกคุณอยู่ด้วย นั่นคือของขวัญอันล้ำค่าสุดจริงใจของหลิงเลยค่ะ วันนี้หลิงอยากจะใช้โอกาสพิเศษบอกกับทุกท่านว่า สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะ หวังว่าทุกคนจะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น และรสชาติจากบ้านเกิดของหลิงค่ะ ที่หลิงและเต้าเซียง ส่งตรงมาถึงทุกท่าน นั่นคือความคิดถึงของหลิงค่ะ และเป็นคำมั่นสัญญาว่าเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะคะ ในวันแห่งความรักนี้ขอมอบคำอวยพรที่จริงใจที่สุด ขอให้ทุกวันต่อจากนี้เต็มไปด้วยความสุขมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ หลิงจะอยู่ตรงนี้เสมอ นั่น ปรบมือค่ะ เออ ติ่มซำงวดนี้ทำดีมีหน้า มาในธีมโรแมนติก โรแมนต์อยู่นั่น อ๋อ มันมาตรงกับช่วงวันเทศกาลแห่งความรักที่จีนพอดี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่คนจีนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆกับวันนี้ เขาก็เลย พี่หลิง เอ๊ะ เอก็สงสัย เขาจะเอาติ่มซำมาเชื่อมโยงกับความโรแมนติกยังไง อ๋อ มาตรงวันแห่งความรักอย่างนี้ นี่เองค่ะ เสร็จแล้วเรามาดูกันหน่อย ดูอะไรเอ มาดูของขวัญบ้านบีบีกันไหม หนึ่งในบ้านหลักของพี่หลิงนะคะ เขาก็ยังคงจัดเต็มจัดหนักนะให้กับพี่หลิงด้วยใจที่แบบก็รักน้องนั่นแหละ มามาดูกันว่าบ้านบีบีเขาให้อะไรพี่หลิงบ้าง นะ เขาบอกว่าอย่างนี้ เดี๋ยวเอเปิดดูแป๊บหนึ่ง เขาทำน่ารักนะ คือรู้ว่าเขาเป็นงานใส่ใจอะค่ะ บ้านบีบีบอกว่า อ่ะ ขยายใหญ่แป๊บหนึ่ง เทศกาลวันแห่งความรักและ Girls Cup คือเอาให้พร้อมกันเลยกับพรุ่งนี้แล้วเนอะ พรุ่งนี้เนอะ Girl Cup นะคะ ก็จะมีการให้ support พี่หลิงเลย โดยเฉพาะเนื่องจากวันนี้เป็นวันแห่งความรัก แฟนๆ ได้เตรียมของขวัญที่เต็มไปด้วยความรัก และพรให้กับหลิงหลิงจ้า เอาไปเลยจ้า ดอกกุหลาบจากแบรนด์ยอดนิยมของคนจีน โจวไต้ฟุก ไม่รู้อ่านออกเสียงถูกปะวะ เออ แต่เป็นแบรนด์ชื่อดังของเขาเลยเนาะ บอกสายลมยามเย็นพัดพาปีกนก มาให้พร้อมดอกกุหลาบโปรยแสงจันทร์บนปลายนิ้วนั่นนะคะ เออ เป็นอย่างนี้เลย เป็นอย่างนี้เลย ไหนดอกกุหลาบอันนี้มี detail ว่าอะไรบ้าง สวยเนาะ ทำเป็นดอกกุหลาบแล้วแบบเนี่ย ไหนมาดู detail หน่อย เครื่องประดับทองจากโจวไต้ฟุกนะคะ เป็นดอกกุหลาบ และแอบมีสีชมพูหวานแหวว ช่วยเสริมให้ดอกกุหลาบสามมิตินี้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น คือจะมาทองล้วนๆก็กระไรก็เลยแซมสีชมพูลงไปด้วยนะ เนี่ยเขาบอกเป็นช่อดอกกุหลาบเก้าดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออ เก้าดอกเว้ย เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของรักนิรันดร์ นั่น เออ สวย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 นะ อันนี้ชิ้นแรกจากบ้านบีบี ถัดมาค่อยๆถัดมา คือมันจะเป็นแบบผู้มีอุปการะคุณอะของแต่ละแม่นะ เขาก็จะ เอ่อ โดเนทมา แล้วก็ให้พี่หลิงอะไรอย่างเงี้ยนะ อีก อีกชิ้นหนึ่งค่ะ เป็นทำเป็นรูปชินจัง เครยอนชินจังจ้า ขอให้หลิงมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีอิสระนะ มีความยินดี แล้วก็มีรักอันไม่มีที่สิ้นสุด นั่น เป็นเครยอนชินจังในรูปแบบทองคำจ้า ที่น่าขำนะ เดี๋ยวคุณมาดูนะ เป็นลักษณะอย่างนี้เขาทำเป็น คล้ายๆเป็นลูกปัดนำโชคท่องนำ นำโชคใช่ไหมเอ ลูกปัดนำโชคทองคำแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรูปมีชามอะ ชามทำเป็นเครยอนชินจังอย่างนี้เลย เออ รู้ว่าพี่หลิงชอบก็ทำให้นะ เออ เขาบอกจากแบรนด์โจไตฟุกอีกแล้วนะคะ เป็นทองคำบริสุทธิ์ แล้วมีชามเป็นรูปชินจัง ที่พี่หลิงชอบด้วย และอันนี้เอขำมาก เอก็อ่านคำอธิบาย แต่เขาบอกว่า เอว่าก็จะน่าจะเป็นอีกหนึ่งชามนะ เป็นรูปท่าเต้นน้องชินจังใช่ไหม ที่ท่าเต้นแบบนะของชินจังอะที่เอาก้นขึ้นฟ้า อย่างเงี้ยเนาะ น่าจะใช่เนาะ เนี่ยเป็นชาม เขาบอกไซส์ อันนี้ก็เป็นทองคำแท้นะคุณ เอ่อ ส่วนสูงประมาณ ร้อยสาม มิล ร้อยสาม มิลก็หนึ่ง หนึ่งเซนได้ป่ะ หนึ่งเซนนิดๆได้ป่ะ ใช่ไหม มิลลิ มิลลิเมตร หนึ่งร้อยสาม มิลลิเมตร คือหนึ่งเซนป่ะ น่าจะใช่ แล้วก็กว้างประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มิล ก็ หนึ่งจุดสองเก้า เมตร หนึ่งจุดสองเก้า เซน เออ ประมาณเซนน่ะ ก็เป็นชามอ่ะ เออ ให้พี่หลิงแบบใส่เข้าไปได้ในอันเนี้ย เออ มีฮา มีฮาเว้ย นะ ไหนมาดูให้อะไรต่อ ให้อะไรต่อให้เยอะ อันนี้ชิ้นที่สองนะ ชิ้นที่สามเป็นทองคำแท่งจากโจวไต้ฟุกอีก นะคะ หนัก สิบ กรัม เป็นเรื่องราวที่แบบว่าข้ามทางช้างเผือกในเทศกาลชีซี พรทั้งหลายมารวมตัวกันนะ เออ ไหนไหนดูซิเป็นรูปอะไร เป็นประมาณว่า คือมันเป็นตำนานที่สาวทอผ้า กับหนุ่มเลี้ยงวัวมาเจอกันผ่านทางเส้นทางช้างเผือกอ่ะ อันเนี้ยเราเขาก็เนี่ยโจไตฟุกอันเนี้ย เขาก็ทำเป็นเลขเลยค่ะ อู่เอ้อหลิง อีซานอีซื่อก็คือเลข เอ่อ ถ้าใครดูจีนมาเรื่อยๆจะรู้ว่าคนจีนเขาชอบใช้ตัวเลขในการเป็นโค้ดลับโค้ดเลิฟ อู่เอ้อหลิงเรียนเสียงมาจาก我爱你我爱你นะคะ 我爱你我爱你อู่เอ้อหลิงไปเลยจาก我爱你เป็นอู่เอ้อหลิง ห้าสองศูนย์ อีซานอีซื่อหนึ่งสามหนึ่งสี่คืออะไรเอ มันเพี้ยนมาจาก อีเชิงอีชื่อก็แปลว่าตลอดไปนิรันดร์กาล forever forever เพราะฉะนั้นเมื่อเอามาต่อกันอูเอ้อหลิงอีซานอีซื่อก็คือ我爱你一生一世ก็รักเธอ forever รักเธอตลอดไปรักนี้ชั่วนิรันดร์อะไรประมาณนั้นนั่น เป็นทองคำครับ นะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถัดมาเป็นอะไรอีกทองคำล้วนๆเลยค่ะคุณ นะ อันนี้เป็นทองคำโค้ดรหัสลับรหัสเลิฟ อีกอันนึงก็เป็นไหน เดี๋ยวนะ อุ๊ยมันมีหลากหลายมากเลยอะคุณ อันนี้ก็เป็นทองคำกุหลาบเหรอ โอ้ทำเป็นกุหลาบอีกต่างหาก เมื่อกี้กุหลาบอันแรกนะ อันนี้กุหลาบอีกอันนึงนะ เป็นกุหลาบ กุหลาบทองคำสามมิติ เขาบอกว่า บอสควอง ก็คือพี่หลิง นะ บอสหลิง ช่วยสารภาพกับเราหน่อยซิว่า เทศกาลแห่งความรักนี้เป็นยังไง ได้โปรดเถอะ เออ นะ ไหนดูซิ ดูใกล้ๆหน่อยนะ ก็คือให้เป็นดอกกุหลาบวิงานละเอียดคุณ เขาบอกว่าดอกกุหลาบนี้ทำจากทองคำบริสุทธิ์ห้ากรัมนะคะ เออ สวย หมดยังเอะยังทองคำล้วนๆเลยคุณ เดี๋ยวมาดูนะอะไรต่อไปเป็นอะไร เขาบอกว่าต่อไปเป็นทองคำแท่ง อนาคตที่สดใส ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี นะ เขาบอกว่าได้รวบรวมแสงดาวและแสงสีทองมาเพื่อหลิงหลิง ขอให้หลิงได้เปล่งประกายในตอนนี้และตลอดไป ก็คือเป็นแผ่นทองคำแท่ง เขียนว่าอะไรอ่ะ เว่ยหลายเขอชีเหรอ เออเนาะ เอออันนี้ให้มาเป็นทองคำแท่งแล้วก็เป็นแบบประโยคที่แบบ ประโยคมงคลอ่ะ อันนี้เป็นทองคำแท่งล้วนๆเลยนะคะ โอ้ยเลิศเลิศเลิศนะ อีกอันนึงก็ถัดมาพอให้ทองคำแท่งเสร็จ ไหน โอ้โห มีแต่ถ้อย มีแต่ทองคำแท่งแล้วแบบ เขียนด้วยถ้อยคำที่แบบ ซื่อๆอยู่อี้ก็ทุกอย่างสมความปรารถนา เป็น เป็นทองคำแท่งที่มีแต่ถ้อยคำอวยพรนะคะ ถัดมาให้เสื้อสเวตเตอร์พี่หลิงด้วย เสื้อสเวตเตอร์นะคะของ Between and นะคะ ก็แล้วก็เป็นรูปสุนัขอะ โกลเด้นที่พี่หลิงชอบนะ ของขวัญทุกชิ้นล้วนมีคำอวยพรเป็นหนึ่งเดียวคือ ขอให้หลิงหลิงมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข และเปล่งประกายดังดวงดาวตลอดไป คือเป็นดาวค้างฟ้าไปเลยค่ะพี่หลิงนี่นะ สวย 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 อ่ะ จบไปบ้านหนึ่ง บี บี อูด <laughs> จบไปบ้านหนึ่ง บี บี อูด ถัดมาเป็นบ้านเดี่ยวพี่หลิง ซี เอ็น บ้าง เขามีสอง part บ้านเดี่ยวพี่หลิงนะ ซี เอ็น นะ เขาบอกเขาจะสนับสนุนเป็นกล่องเงินสดค่ะ ใดๆก่อนจะให้ part แรกมาโครงกรกันหน่อยมะ ท่วงทำนองแห่งจิตวิญญาณ นำพาฝุ่นดาวมาปูเป็นสะพาน ทางช้างเผือกส่องแสงอ่อนๆใต้เท้าของเรา ขณะที่ก้าวเดินไปด้วยความหวังที่ยาวนานนับพันปี ทุกก้าวเต็มไปด้วยชีพจรแห่งความปรารถนา แผ่ขยายเป็นคลื่นดาวแบบนิรันดร์กาล สุขสันต์วันแห่งความรักหลิงหลิงควงนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแต่ละแม่นะคะ ที่ร่วมโดเนทมา part แรกเขาบอกว่าจะเป็นเงินสดนะคะ ทั้งหมดมี สิบห้า กล่องด้วยกัน ก็จะบรรจุเป็นกล่องละ เก้าพันสองร้อย บาทบ้าง โดยส่วนใหญ่นะ เก้าพันสองร้อย บาท สิบสาม กล่อง แล้วก็จะมี เจ็ดพันสองร้อย บาท สอง กล่อง รวมทั้งหมดมี สิบห้า กล่อง รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ อันนี้เอาเป็นเงินสดไปเลยจ้า เป็นกล่องเงินสดอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้แค่ part แรกนะ แสนสาม มาถึง part สองค่ะ part สอง เขาก็บอก อ่ะ แต่งโครงกลมาใหม่อีกด้วยนะ part สอง นะ เขาบอกว่าเลือกแสงดาวแล้วถักทอให้เป็นเส้นยาว การทอเสียงเต้นของหัวใจเข้าไปด้วย คืนนี้แม้ตาจะปิดลงแล้ว เรามาลองมองดูผ้าไหมที่เราทอด้วยกันในโลกใบนี้ บดบังแสงอันกว้างใหญ่แห่งทางช้างเผือก สุขสันต์วันเทศกาลแห่งความรัก ส่วนที่สองนะคะ ให้เป็น ก็เป็นกล่องเงินนั่นแหละ สามใบ รวมสามใบเนี้ย หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันบาท คือจะเป็นกล่องละ ห้าหมื่นสองพัน บาท แล้วมีสามกล่องอะค่ะ ก็เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท แสนห้า นะ part ที่ สองแสนห้า part แรก แสนสาม ประมาณ สองแสนแปด สองแสนเก้า เกือบ สามแสน อ่ะ ตีเลขกลมๆประมาณเกือบ สามแสน บ้านพี่หลิง โอ้โห นะคะ ให้เป็นสองเทศกาลรวมกันไปเลยนะ ทั้ง เอ่อ วันแห่งความรัก แล้วก็วันกีฬาสี Girl Cup นะคะ แล้วก็ส่วน Girl Cup บ้าน ซี เอ็น เขามี donate เป็น food truck ด้วย เออ ไม่ใช่ food truck เป็น donate เป็น food support เออ ให้กับศิลปินดาราช่องสามด้วยนะคะ อ่ะ ไหน แล้วของน้องล่ะ ของน้องก็มีค่ะ ไม่น้อยหน้ากัน ไหนมาดูซิ ของน้องออมกรณ์ภัสไหน อ่า แม้ว่าจะเป็นคนนะคะ แม้ว่าเมนจะเป็นวัยรุ่น แต่ก็ขอโครงกรบ้าง ขณะที่หิ่งห้อยเต้นรำในราตรีอันอ่อนโยน อันนี้บ้านเดี่ยวน้องออมนะ ขณะที่จีน ขณะที่หิ่งห้อยเต้นรำในราตรีอันอ่อนโยน และดวงดาวทอแสงระยิบระยับ เรารวบรวมความรักที่ไม่อาจเอ่ยออกมาได้ จากเส้นทางช้างเผือก รวบรวมจังหวะการเต้นของหัวใจเอาไว้ในกลุ่มดาว ชั่วขณะเมื่อพรมแดนสะพานนกกางเขนก้องกังวาน ความรักก็ได้เดินผ่านข้ามเมฆ และลงจอดอยู่เคียงข้างเธอ นั่นก็คือน้องออมแหละ วันวาเลนไทน์จีนหรือที่รู้จักกันในวันแห่งความรักชีซี ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองความรักและความผูกพัน ในวันพิเศษนี้เราขอแสดงความสนับสนุนจากใจจริงต่อน้องออม นะ เขาบอกว่าของขวัญสำหรับเทศกาลชีซีก็คือให้กล่องเงินนะคะ ห้าหมื่นสองพัน บาท หนึ่งกล่อง แล้วก็มีไม่ใช่หนึ่งกล่องคือ part แรกอะนะ แล้วก็มีให้เป็นกล่องเงินอีก อันนี้มี สิบหก กล่อง กล่องละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รวมกันก็เป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท รวมแล้ว แสนเก้ากับ ห้าหมื่นสองแสนสี่หมื่นกว่าบาท สองแสนสี่หมื่นกว่าบาทของพี่หลิง สองแสนเก้าหมื่นกว่าบาท เออ ประมาณนี้นะคะ แล้วของน้องออมยังไม่หมดนะคะ ของน้องออมยังมีตุ๊กตาป๊อปมาร์ทมอลลี่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นของขวัญจากทีมแอดมินน้องออมกรณ์นภัส ซี เอ็น ด้วย ให้มอลลี่ด้วยนะ ขนาดนะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาร่วมแสดงความรักและการสนับสนุนน้องออมกันเถอะ โห น้องออมคงกรี๊ดแตกกับมอลลี่ <laughs> นะคะ ยัง ยังไม่จบ บ้านคู่หลิงออมที่เมืองจีนอีกครับ ท่านผู้ชม เออ บ้านคู่ก็แบบจัดหนักนะคุณ ไม่มีใครยอมใครค่ะ เทศกาลแห่งความรักในวันนี้นะคะ หลิงออมเบส ซี เอ็น ค่ะ เอาไปเลยจ้า คนละ ห้าหมื่นสองพัน บาท ปรบมือ เอาเป็นกล่องเงินไปนะคะ น้องหลิง ห้าหมื่นสองพัน น้องออม ห้าหมื่นสองพัน นะคะ เดียหลิงออม สุขสันต์วันวาเลนไทน์จีนนะคะ รักกันตลอดไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นจ้า อืม นะ มาดูหน้าดูตากันหน่อย อันนี้ของพี่หลิงนะคะ ขอให้หลิงหลิงมีความสุขในเทศกาลชีชี รักและสนับสนุนกันเสมอ ขอให้โชคดีนะจ๊ะ รัก เนี่ยเนี่ยกล่องเงินอันนี้ ห้าหมื่นสองพัน จ้า ถัดมาของน้องออม สุขสันต์วันเทศกาลชีชีนะคะ น้องออม ขอให้รักกันตลอดไปและอยู่สนับสนุน support กันและกันอย่างนี้นะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ห้าหมื่นสองพัน บาท บ้านเบสหลิงออมบ้านคู่ที่จีน ปรบมือครับ เออ เป็นไง เป็นไง นะคะ ความรักมีแต่นับวันจะเพิ่มขึ้น ไม่มี drop ลงเลยจ้า สุขสันต์วันแห่งความรักทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ไม่ใช่แค่วันนี้ ไม่ใช่แค่วันแห่งความรัก ขอให้ทุกวันนับจากนี้ไป เต็มไปด้วยความรัก จะรักอะไรรักโลกรักสิ่งแวดล้อม รักผืนหญ้ารักอากาศที่ดี รักอะไรก็ได้รักไปเลย เรื่องความรักเป็นเรื่องราวที่ดี มีให้ไม่จำกัดนะคะ เมื่อมีความรักก็มีความเมตตาต่อกัน เมื่อนั้นโลกคงจะน่าอยู่กว่านี้เนาะ มีรักก็ดีกว่ามีเกลียดอะเนาะ เอกก็คิดอย่างนั้นนะเนาะ รักทุกคนนะคะ อูโอหลิง อีซาน อีซือ I love you forever สวัสดีวันแห่งความรักทุกท่านค่ะ แล้วเดี๋ยวมาคอยรับชมคลิปหน้ากันนะคะ ว่าจะเป็นคลิปเรื่องราวอะไร วันนี้ อี พี เจ็ด ด้วยเห็นหลายท่านโอดโอยโอดโอยจะดูอะไรดี ดูมันไปทั้งสองรายการเลยค่ะ ทั้งวอลเล่สาวไทยกับเพียงเธอ <laughs> เปิดค้างไว้เลย คนสมัยนี้นี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ คือนู่นก็ได้ดูนี่ก็ได้ดูตัดใจไม่ได้ดูมันพร้อมกันเลยเนี่ย แล้วสมาธิจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ทั้งสองรายการนี่แหละ เออไม่ว่ากัน นานๆทีมันคงไม่ตลอดมั้งเนาะ นานๆทีนานๆที อ่ะแยกโสตประสาทกันดีๆแล้วกันนะ เพียงเธอก็กำลังมันเลยนะ เออ จะครึ่งเรื่องก็ตอนนี้แล้วนะ เออ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไร แล้วมาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สุขสันต์วันแห่งความรักค่ะ สวัสดีค่ะ